ครับวันนี้เราจะมาทดสอบ วัสดุนะครับที่เราให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแท้นะครับ เงากระจกนะครับวิธีการทดสอบเราจะใช้แม่เหล็กนะครับ ที่ผมลองวันนี้ก็คือผมเอาแม่เหล็กแรงสูงเลยนะครับ มาทำการดูดนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสแท้เนี่ยมันจะดูดไม่ค่อยติดหรือว่าร่วงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะดูดติดผมทดสอบที่เป็นเหล็กก่อนนะครับ ก็คือ ตัวขาล้อนะครับมันเป็นเหล็ก นะครับ ชุบโครเมียมเห็นไหมครับมันจะดูดแน่นเลยได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ นี่ผมแกะให้ดูนะครับมันไม่ร่วงเลยเห็นไหมฮะสะกิดก็ไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสแท้นะครับ มันจะดูดไม่ค่อยติดหรือว่าร่วงเลยนะครับเนี่ยผมโยนนะฮะเห็นไหมฮะมันร่วงเลย เห็นไหมครับ มันดูดไม่ติดเลย นะครับลองใหม่นะครับ เห็นไหมฮะมันไม่ติดอันนี้คือ เราให้งานลูกค้าเนี่ยเป็นเกรดเบอร์304เลยนะครับเป็นสแตนเลสเงา นะครับ เงากระจก เครื่องหมายรับประกันคุณภาพไททันนะครับของบริษัทเพนชายมาร์เก็ตติ้งขอบคุณครับ